สวัสดีค่ะ วันนี้รายการที่นี่กาชาดขอต้อนรับคุณผู้ชมด้วยกิจกรรมวันจัดการภัยพิบัติอาเซียน และวันลดภัยพิบัติสากล ประจำปี 2557 โดยปีนี้องค์การสหประชาชาติได้ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เพื่อต้องการให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะดูแล และเรียนรู้ถึงวิธีการเตรียมพร้อมก่อนเกิดภัยพิบัติได้นั่นเองค่ะ โดยเช้านี้เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการเดินรณรงค์รวมพลังของผู้สูงอายุ จากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ไปยังสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ
สภากาชาดได้เริ่มโครงการรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการลดสาเหตุที่จะทำให้เกิดภัย และเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติ จึงได้จับมือกับสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ IFRC และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดกิจกรรม วันจัดการภัยพิบัติอาเซียน และวันลดภัยพิบัติสากล ประจำปี 2557 โดยปีนี้ องค์การสหประชาชาติ ต้องการให้ผู้สูงอายุและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ได้เรียนรู้วิธีการเตรียมพร้อมก่อนเกิดภัยพิบัติ ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในเบื้องต้น ยามเกิดภัยพิบัติขึ้น เพื่อเป็นการลดความสูญเสียอันอาจจะเกิดขึ้นได้ โดยผ่านการเรียนรู้จากกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ค่ะ
สู่งานจัดการวันภัยพิบัติอาเซียน และวันลดความเสี่ยงสากลประจำปี 2557 ค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to ASEAN Day for Disaster Management and International Day.
เนื่องด้วยคณะกรรมการอาเซียนด้านการจัดการภัยพิบัติอาเซียน
ร่วมงาน วันนี้ครับ
To join us engineer
As a significant moment of ASEAN Day for Disaster Management and International Day. ครับ ขอเสียงปรบมือครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้เป็นเรื่องผู้สูงอายุ ซึ่งสิ่งนี้ทางสหประชาชาติได้เน้นว่าเป็นกลุ่มเปราะบางกัน เพราะทุกภาคส่วนต้องเข้าใจว่า ภัยพิบัติเกิดขึ้นในทุกเมื่อ พวกเราจะเตรียมพร้อม อย่างไร และเพื่อให้เราสามารถ สู้กับภัยพิบัติได้ โดยไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นที่เราต้องการเน้นเรื่องวันจัดการภัยพิบัติของอาเซียน และวันลดภัยพิบัติสากลในวันนี้ขึ้น
Respond to
โดยในปีนี้ได้มีกิจกรรมที่น่าสนใจ อาทิ การเดินรณรงค์รวมพลังของผู้สูงอายุ เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ การเสวนาเรื่อง ผู้สูงวัยเตรียมตัวอย่างไรเมื่อเกิดภัยพิบัติ การสาธิตการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัติ และกิจกรรมสันทนาการต่างๆอีกด้วยค่ะ
คนได้ยินเสียงบอกนับ
ที่ว่าได้ประโยชน์มากครับที่งานเนี้ย ได้มารวบรวมหลายๆหน่วยงานหลายองค์กรได้มาช่วยกันระดมความคิดระดมการว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เป็นการที่ว่า ช่วยเหลือที่ถูกต้องนะ ก็ดีครับได้ประโยชน์ครับ
และกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ในปีนี้ ก็คงจะเป็นการแสดงของผู้สูงอายุ ด้านวัยที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมการเล่นเกม ตอบปัญหาด้านต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมจากเครือข่ายที่มาร่วมออกร้าน เพื่อรับของที่ระลึกอีกมากมายค่ะ
ในภัยแล้งเนี่ยนะคะเขาให้ระมัดระวังสิ่งหนึ่ง อย่างนั้นเลยนะคะ ช่องนี้เป็น
การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติคงไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หากแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะช่วยป้องกันปัญหาที่จะทำให้เกิดภัย และเตรียมพร้อมรับมือกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อเกิดภัยพิบัติมาถึงตัว ความเดือดร้อนก็คงหนีไม่พ้นพวกเราทุกคนนั่นเองค่ะ